สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำขนมกล้วยหน้ากะทิสูตรเต็มถาดตัดขายกำไรดีค่ะ สูตรนี้เป๊ะมากๆ แป้งเหนียวนุ่มหนึบกล้วยเน้นๆ หน้ากะทิมันเค็มเวลาทานทุกอย่างคู่กันเข้ากันเข้ากันค่ะ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ การทำขนมกล้วยก่อนอื่นเราจะมาเตรียมในส่วนของกล้วยน้ำว้าก่อนนะคะ กล้วยน้ำว้า เลือกกล้วยน้ำว้าสุกงอมค่ะ จะได้มีความหวานฉ่ำนะคะ ส่วนใครชอบงอมมากงอมน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ตัดหัวตัดท้ายปอกเปลือก แล้วก็เอาเส้นใหญ่ออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยค่ะ พอเราปอกเปลือกกล้วยของเราออกหมดเกลี้ยงดีแล้ว จากนั้นก็ใช้มือขยำค่ะ แต่แพรวจะขยำแบบไม่ต้องละเอียดมากนะคะ พอเราขยำกล้วยของเราได้ประมาณนี้ก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวแป้งขนมกล้วยของเรากันนะคะ เตรียมชามผสมใส่แป้งมันลงไปค่ะ ตามด้วยแป้งเท้า แป้งข้าวเจ้า แล้วก็เกลือป่นค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ พอเข้ากันดีแล้วใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ใครไม่มีใส่น้ำตาลทรายแทนก็ได้ แต่ถ้าเกิดได้น้ำตาลมะพร้าวจะหอมอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ นวดให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีสักหน่อยนึงก่อนค่ะ พอน้ำตาลเริ่มละลายดีแล้วให้ทยอยใส่กะทิลงไปทีละน้อย แล้วก็ทยอยนวดให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะคะ พอเรานวดส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนความหวานก็ปรับลดได้ตามชอบค่ะ ขึ้นอยู่กับความหวานของกล้วยของแต่ละคนที่เลือกมาใช้ด้วยนะคะ จากนั้นให้เรานำแป้งที่เรานวดผสมกันไว้เมื่อกี้ มากรองด้วยกระชอนตาถี่ใส่ลงไปในกล้วยที่เราขยำไว้เมื่อกี้ค่ะ ใครจะไม่กรองก็ได้ แต่กรองจะดีกว่านะคะ เผื่อเศษแป้งเศษน้ำตาลที่ยังไม่ละลายแบบนี้ เนื้อขนมของเราจะได้เนียนดีอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็คน ส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ ใครมีเนื้อมะพร้าวอ่อนก็ใส่ไปตอนนี้ได้เลยค่ะ แต่สูตรที่ใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนแพรทำบ่อยทำหลายรอบแล้ว เอฟ ซี ขอมาว่าไม่ใส่มะพร้าวอ่อนได้ไหม แพรเลยจัดให้เลยค่ะ พอเราขยำทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็นำไปเทใส่ถาดเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราเตรียมถาดค่ะ แล้วก็นำ ตัวขนมที่เราทำไว้เทใส่ลงไปให้หมดดีเลยค่ะ วันนี้แพรใช้ถาดเหลี่ยม สิบคูณสิบคูณสอง นะคะ เกลี่ยให้เท่ากันดีค่ะ พอเราตั้งหม้อซึ้ง น้ำร้อนน้ำเดือดได้ที่ดีแล้วก็ยกถาดขนมที่เราทำไว้ใส่ลงไปค่ะ ปิดฝานึ่งต่อด้วยไฟกลาง ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที หรือจนกว่าขนมของเราจะสุกได้ที่ดีเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำในส่วนของตัวหน้ากะทิของเรากันนะคะ เตรียมชามผสมใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วย เกลือป่น น้ำตาลทราย แล้วก็แป้งข้าวเจ้าค่ะ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากับกะทิดีก่อนค่ะ พอเราคนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้ว ก็พักไว้ก่อนนะคะ พอเรานึ่งในส่วนของตัวขนมกล้วยของเรามาครบเวลา สามสิบ นาทีได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ นี่ พอสุกแล้วจะมีกลิ่นหอมออกมาเลยนะคะ จากนั้นให้เรานำส่วนกะทิที่เราผสมไว้มาเทหยอดใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาแล้วก็นึ่งต่ออีกประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือจนกว่าหน้ากะทิของเราจะสุกได้ที่ดีเลยค่ะ พอเรานึ่งส่วนหน้ากะทิของเรา ครบเวลาแล้วก็สุกได้ที่ดีแล้วนะคะ ปิดเตายกลงพักไว้ให้เย็นค่ะ พอเย็นสนิทตัวขนมตัวกะทิก็จะเซ็ตตัว เดี๋ยวเราค่อยมาตัดแบ่งดูกันนะคะ พอขนมของเราเย็นตัวสนิทดีแล้วนะคะ ใช้มีดกรีดขอบให้รอบทุกทางก่อนค่ะ พอเรากรีดขอบรอบดีแล้วค่ะ จากนั้นใช้ไม้บรรทัด เล็งให้ครึ่งค่ะ แล้วก็ใช้มีดเล็กๆคมๆ กรีดมาค่ะ กรีดตัดแบ่งครึ่ง รอบหนึ่งก่อนแล้วก็แบ่งครึ่งอีกทีหนึ่งนะคะ จะได้เท่ากันดีค่ะ นี่ กล้วยเน้นๆ หน้ากะทิ ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ น่ากินสุดๆเลยค่ะ ขนมกล้วยหน้ากะทิสูตรเต็มถาด สิบคูณสิบ ของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วนะคะ ตัวเนื้อขนมเหนียวนุ่มหนึบกล้วยเน้นๆแบบนี้เลยค่ะ หนาสวยกำลังดีแบบนี้เลยนะคะ หน้ากะทิมันเค็มเยิ้มกำลังดีแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูตัวเนื้อขนมของเรากันนะคะ นี่เหนียวนุ่มหนึบแบบนี้เลย อืม อืม อร่อยสุดๆเลยค่ะ ตัวแป้งเหนียวนุ่มหนึบ กล้วยเน้นๆ ตัวหน้ากะทิมันเค็มหวานนิดหน่อย เวลาทานทุกอย่างคู่กันเข้ากันเข้ากันค่ะ อร่อยสุดๆไปเลยนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สูตรนี้โคตรเป๊ะ เต็มถาด สิบคูณสิบ ตัดขายกำไรดีแน่นอนค่ะ แล้วทำออกมาก็หน้าตาสวยงาม น่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ